สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บอกเสื้อผ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
นางค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะคุณลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะเป็นเดรสคอตตอนนะเน้นเป็นฮาวายค่ะลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นงานรวมนะคะได้ทั้งงานญี่ปุ่นแล้วก็งานเมกาล็อตไอทีนะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทละราคา 11,000 บาทนะคะน้ำหนัก 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการค่ะคุณลูกค้าจ๋า 180-200 ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นนะคะประมาณการ 55 บาทค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ได้ทั้งเดท
จ้ะ
ได้ทั้งเป็นแบบว่าเป็นคล้ายๆทรงฮาวาย
ค่ะ
นะลูกค้าจ๋าเป็นลายดอกนั่นเองนะ
ใช่แล้
สุดคุ้มเดี๋ยวเรามาดูกันรายการนี้เราไม่ได้รีวิวนานแล้วนะ
ว ค่ะ
คุณลูกค้าจ๋าวันนี้เรามีรีวิวอีกรอบนะคะสำหรับแซกสำหรับเดทนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋าสวัสดีช่วงบ่ายกันด้วยใครที่ตามหาเดทลายดอกหรือเดทฮาวายนะคะลูกค้าจ๋าแนะนำเป็นงานตัวนี้ได้เลยนะคะวันนี้เรามีโอกาสรีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันแล้วนะคะลูกค้าสามารถแบบว่าติดตามได้เลยนะคะ
ใช่ ค่ะอุ้ยสวยเลยอ่ะ
เอาคือสวยแท้
สวยเลย
ค่ะ
ใหม่ด้วยคุณลูกค้าจ๋าใหม่เลยนะคะ
จ้ะ ค่ะ
packing จากต่างประเทศโดยตรงค่ะสำหรับรหัสนี้นะคะได้งานรวมด้วยนะ
ค่ะ
ได้ทั้งงานญี่ปุ่นนะคะแล้วก็งานเมกาไซส์ก็ไซส์รวมนะคะเดี๋ยวเรามาดูไซส์กันนะคะว่าจะเล็กประมาณไหนใหญ่ประมาณไหนนะคะ
จ้ะ ใช่แล้วค่ะตัวนี้ไม่แน่ใจว่าแบรนด์อะไรนะคะแต่ว่าเป็น Make in Hawaii USA ค่ะลูกค้าจะเอาคือสวยแท้ ลูกค้าเป็นสายเดี่ยวทรงแบบนี้ อุ๊ยลูกค้าตัวนี้ใส่แบบว่าไปทะเลนะคะได้เลยนะคะต้นทุนเท่าไหร่นะคะพี่แอ๋วคะ
55 บาทค่ะ
55 บาทป้าดสวยค่ะลูกค้ากระสอบนี้นะคะลูกค้าสนใจ CF ได้เลยนะคะ
ใช่ ค่ะแต่ว่าใหม่นะใหม่จริงนะใหม่เลยนะคะลูกค้าจ๋าใหม่สะอาดเลยอะทรงแขนเป็นประมาณแบบนี้ก็มีไซส์เดียวก็มา
จ้า ค่ะ
แขนกุดก็มี
จ้า
แล้วบ่น้องมันนี้เนาะแขนกุดก็มีไซส์เดียวก็มาอารมณ์แรง
แล้วบ่เนาะ ค่ะ
<laughs> อารมณ์แรงนิดนึง
เอามาอีกแล้วค่ะพี่แอ๋ว
ไม่กินเหรอคะ
แมนจ้ะอันนี้นะคะลูกค้าจ๋า ฮาวาย
ไลฟ์ไม่ได้อ่ะ
อะไรคะลมอ๋อพัดลมนะคะ
ไลฟ์ไม่ได้
คือวางผ้าไม่ได้ ไม่ใช่อะไรไม่ได้
ไลฟ์ไม่ได้
วางผ้าไม่ได้เพราะว่าลม
ค่ะ พัดลมอาจจะแรงหน่อยนิดนึงเพราะว่าเนื้อผ้าของเขาเป็นเบาบาง
ใช่แล้ว ใช่ค่ะ
คุณลูกค้าจ๋าไม่แน่ใจว่ากระสอบรหัสนี้มีกี่ลูกนะคะแต่ว่าสินค้าของเรามีจำนวนจำกัดนะคะมีไม่เยอะนะคะสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนที่อยากขายแนวเดรสสไตล์แบบลวดลายเยอะๆนะคะหรือว่าจะเป็นฮาวายนะแนะนำเป็นรหัสนี้เลยนะคะฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะลูกค้าจ๋าสวยเลยอ่ะเป็นทรงประมาณวินเทจแบบนี้ก็มีบางตัวมีรองบ่าค่ะคุณลูกค้าจ๋าสามารถตัดได้นะไม่ชอบรองบ่าคุณลูกค้าจ๋าตัดก็ได้ดึงก็ได้
ค่ะ จ้ะ จ้ะ ค่ะ จ้ะ
สามารถเอาออกก็ได้นะลูกค้าจะแขนสั้นแขนยาวนะคะแขนกูดนะคะก็รอออกมาหมดแต่เน้นเป็นลายดอกๆค่ะ
จ้ะ ใช่แล้วค่ะ
เน้นเป็นลายฮาวายค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับรหัสนี้นะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าความสั้นความยาวนะคะมีคละมาให้อย่างที่แจ้งเลยนะคะสายเดี่ยวคล้องคอค่ะลูกค้าแขนกุดนะคะลูกค้าจ๋ามีคละมาให้อยู่ในนี้ เรื่องไซส์ก็มีคละมาด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าต้นทุนประมาณการนะ 55 บาท ลูกค้าสามารถนะคะนำไปทำราคาได้เลยนะคะ
ใช่ ค่ะอุ้ยตัวนี้น่ารัก ได้แล้วนะตัวนี้ค่ะคุณลูกค้าจากไซส์ประมาณไซส์
ค่ะ
L นะ
จ้ะ
สวยเลยค่ะเนื้อผ้าดีเลยหลักๆค่ะเนื้อผ้าเหมาะกับบ้านเราด้วยนะเนื้อผ้าฝ้ายผ้าคอตตอนค่ะลูกค้าจะใส่ง่ายใส่สบาย
ใช่ค่ะ จ้ะ
รีดขึ้นมานะผ้าจะใหม่จะเงานะคะลูกค้าจ๋าอุ้ยแต่ตัวนี้ขาดหน่อยนิดนึงนะลูกค้าจ๋าตัวนี้ด้านหลังของเขาขาดนิดนึงนะเปอร์เซ็นต์เสียหายอาจเจอบ้าง 5-15% นะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าขาดเปื้อนดำอาจมีเจอนะคะ ตามที่แจ้งเลยนะคะ ลูกค้าแต่ว่ากระสอบนี้นะ ลูกค้าท่านไหนที่ดูรีวิวอยู่นะคะ สนใจนะคะ สามารถ CF เข้ามาได้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าป้าสีแหม สีคือจึ้งมากลูกค้า
สีคืออะไรคะ
จึ้งมาก
สีคือจึ้งมาก
สีสดมากลูกค้าอยู่ในนี้นะคะ สั้นมีมายาวมีมานะคะคละไซส์มาให้เลยนะ S M L นะคะ ใส่ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะตัวนี้
เอาคือตาหักเท
มีเป็นสไตล์แบบนี้ด้วยนะคะลูกค้าจะเป็นคล้ายๆกับเสื้อตัวยาว
ค่ะ
จะเสื้อตัวยาวก็ได้จะเดรสสั้นก็ได้นะคะทรงประมาณแบบนี้อาจจะมีติดมาบ้าง
ค่ะ ได้ค่ะ จ้ะ
หลักๆก็จะเน้นเป็นลายดอกนะคะอาจจะดอกเล็กดอกใหญ่
ค่ะ
นะคะทรงฮาวายเต็มตัวหรือโอ้โหสวยจังตัวนั้นสวยจริง
สวยอ่ะ
ดอกอะไรเอ่ย ดอกใหญ่มาก
ค่ะ
ดอกใหญ่ๆดอกน่าจะชบานะ
อุ๊ย ชบาไหมคะ H&M จ้า อุ๊ยสวัสดีลูกค้า9ท่านนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดติดตามเพจของบักด้วย พี่แอลตัวนี้
ค่ะ
อันนี้ไม่ได้ขาดนะ เขาเป็นแฟชั่นนะลูกค้าเขาเป็นแฟชั่นแบบว่าโชว์หลังนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าแล้วก็เป็นปาดไหล่แบบนี้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
เหมาะมากใครที่ตามหางานเดรสลายดอกหรือว่าเดรสฮาวายนะคะ แนะนำเป็นงานตัวนี้ได้เลยนะคะ
ใช่ ค่ะตัวนี้เป็นแบรนด์ของทอมมี่นะคะลูกค้าจะลายสับปะรดมาเลยนะคะอุ้ยได้แบรนด์ด้วยได้ลวดลายด้วยอะถึงจะเป็นแบบว่าดำน้ำตาลค่ะหลักๆก็ยังเป็นดอกอยู่รหัสของเขาคือเน้นเป็นเนื้อผ้าคัตตอนนะคะ
อุ๊ยสวยมาก ค่ะ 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 จ้ะ
แล้วก็ลวดลายเป็นทรงฮาวายค่ะคุณลูกค้าจ๋าหรือว่าจะเป็นดอกเล็กดอกใหญ่นะคะเอาสีสดๆบ้างนี่ทั้งสีเข้มมาเลยแล้วก็ดอกมาเลยค่ะคุณลูกค้าจากไซส์ตัวนี้ประมาณไซส์
โอ้โห ค่ะ
S นะไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L นะโอ้คล้องคอ
โอ้โห
คล้องคอค่ะคุณลูกค้าจ๋าคล้องคอโชว์ด้านหลังแบบนี้ก็มานะตัวนี้เป็นงานรวมคุณลูกค้าจ๋าจะมีตั้งแต่แขนสั้นแขนยาวแขนกุดแล้วก็เป็นคล้องคอมาหมดเพราะว่าได้ทั้งงานญี่ปุ่นแล้วก็งานอเมริกาแต่ถ้าออกงานญี่ปุ่นมาเยอะๆค่ะลูกค้าจ๋าจะเน้นเป็นแขนสั้นแล้วก็แขนยาวนิดนึง
จ้ะ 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 ใช
แต่ถ้าออกงานอเมริกาเยอะๆคุณลูกค้าจ๋าแนวเซ็กซี่ของเราก็จะมาเยอะๆหน่อยนิดนึงนะคะเป็นแขนกุดเป็นกรอกนะคะลูกค้าจ๋าจะมาเยอะๆหน่อยนิดนึงนะคะ
่ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะอุ้ยตัวนี้แบรนด์อะไรไม่รู้อ่ะเป็นเหมือนเคยเจอที่ไหนนะคะลูกค้าจ๋าแบรนด์อันลายผีเสื้อไหมแต่สวยนะออกแนวสไตล์แบบบินไหมคะตัวนี้ เขาลูกเล่นน่ะ ลูกค้าเขาเป็นลูกเล่นสไตล์โทนแบบนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าอุ้ยสวยเด้อกระสอบนี้ลูกค้าท่านไหนสนใจ CF เข้ามาได้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าป้าสีหนูชอบสีมากเลยสีสดมากใช่แล้วนะคะลูกค้าจ๋า
สี สดมาก ได้เลยอ่ะ คุณลูกค้าจ๋าได้ทุกตัวเลย
ค่ะ
เน้นเป็นแบบว่าฮาวาย
โอ้พี่เอาไปเป็นแบบนั้นเลยเหรอคะ
ฮาวายค่ะ คุณลูกค้าจ๋ามีตั้งอาจจะมีเป็นลายคล้ายๆสไตล์แบบนี้คล้ายๆกับโทนกราฟิกด้านบนนะคะ
ค่ะ
แบบนี้ก็มานะคะ
จ้า
ลูกค้าจะโอ้โห
โอ้โห
อันนี้ฮาวายเลยไหมอุ้ยอันนี้ฮาวายค่ะ
ใช่ไหมเอ่ย
คุณลูกค้าจะไซส์ประมาณไซส์ S นะคะ ดอกออกมาเลยนะคะ มีอาจจะมีเป็นทรงสีโทนประมาณวินเทจติดมาบ้างนะคะ
ค่ะ
เนี่ยค่ะ ลูกค้าจะโอ้ตัวนี้สวยจัง
อุ้ยสวยจัง
เดี๋ยวนะขอดูแบรนด์หน่อยนิดนึงอ๋อตัวนี้ไม่มีป้ายตรงป้ายบอกนะคะ
ทรงสวยจัง
แต่ว่ามีเป็นรองบ่านะคะไซส์ประมาณไซส์ L นะคะ
ใช่
โอ้โหขอขโมยหน่อยนิดนึงได้ไหม
ค่ะ ได้เลยค่ะ
อันนี้ออกทะเลแล้วนะทีเนี้ย
ออกทะอูทะเลของแท
ออกทะเล เลยนะอู้แต่ว่าป้ายตัวนี้นะคะ
้
ไม่ชัดนะคะลูกค้าจ๋าไม่แน่ใจว่าเป็นแบรนด์ของอะไร
ค่ะ
นะคะ แต่ว่าลวดลายค่ะ ลูกค้าจ๋าต้นมะพร้าวมาเลยนะ ออกทะเลไปเลย
โอ้โห ขอไปด้วยได้ไหม
ได้ค่ะไปเลย
ขอไปด้วยได้ไหมต้นมะพร้าวกับดอกชบาใช่ไหมคะใช่ไหมเอ่ย
น่า
ไม่แน่ใจ
ใช่ค่ะ น่าจะเป็นของชบายาวๆบ้างค่ะ
ของแท้ค่ะพี่แอ๋วค่ะ
โอ้โห ยังไงคะ
สีแด ง
แดงมาเลย
สีแดงมาเลยนะคะอุ๊ยตัวนี้อะไรเอ่ยฮาวายเหมือนกันนะคะตัวนี้ อ่ะลูกค้าจ๋าป้าแต่ชอบสีอ่ะ ตัวนี้ชอบมากตัวนี้มันเกิดมาเพื่อหนูเลยค่ะพี่แอ๋ว
ใส่ได้ไหม
ใส่ได
ความยาวได้ไหม
้ ไม่เป็นไรมันเป็นสั้นค่ะ <laughs> พอดีใช่มันพอดีเลยเกิดมาเพื่อสิ่งนี้อุ้ยสวยมากสีแดงตัวนี้นะคะ
มันเป็นสั้น สวยเลยอะ ลายดอกๆแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
ฮาวายสวยๆอุ้ยตัวนี้เป็นแบรนด์ของแก๊ปนะคะ ลูกค้าจะเป็นแขนกุด เดี๋ยวให้คุณลูกค้าดูโทนสีเนาะ
จ้ะ
ว่าโทนสีเขามีอะไรบ้าง ขออนุญาตผ่านไปสักก้อนสองก้อน เพื่อเราจะได้ไปลุ้นด้านล่าง อุ้ยผีก็มาเด้อ
อะไรคะ
คุณพี่
ผีเสื้อ butterfly
ผีเสื้อค่ะ ผีเสื้อตัวนี้เป็นแบรนด์ของโอนาวีค่ะ
ค่ะ
คุณลูกค้าจ๋า
เอาคือตาหักแท้
อุ้ยสวยอะดูค่ะ สีของเขาค่ะ ลูกค้าจ๋าได้เลย โทนสีก็จะสดๆเข้มๆหน่อยนิดนึง
ค่ะ
ไม่ได้เล่นอ่ะบ่ได้เล่นเพราะ
ไม่ได้เล่นค่ะ
ล่าสุดไปอีสาน
โอเคค่ะไม่ได้เล่นค่ะ
ล่าสุดตกล่าวแล้ว คุณลูกค้าค่ะ
อ่ะ
ล่าสุดบ่ได้เล่นรายการนี้นะเล่นรายการใหม่ก็ได้ค่ะคุณลูกค้า
ไปอีสานแล้ว ได้ค่ะ
ล่าสุดไปแล้วไปแล้ว
เอาไม่ได้เล่นหมวดนี้
อ่ะเรามีเป็นเดรสเยอะมาก
ค่ะ
เดรสยีนค่ะ เดรสผ้าหนาปานกลางค่ะ
จ้ะ
เดรสสั้นค่ะ
ค่ะ
เดรสไซส์ใหญ่ค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเดรสเราเยอะมาก
จ้ะ เยอะจริง
เยอะมากอุ้ยได้แล้ว
อุ้ยได้แล้วบ่
อุ้ยได้แล้ววิสวยอ่ะ
หนูว่าได้เกือบทุกตัวเลยนะ
เนาะไซส์เราเลย
ใช่ได้เกือบทุกตัวเลยนะลูกค้าแนะนำนะเอาไปขายแบบว่าช่องทางออนไลน์ก็ได้
ใช่ค่ะ
หรือพ่อค้าแม่ค้าที่ขายตามแหล่งท่องเที่ยว
ได้หมดค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นทะเลก็ได้เนาะ
ได้ค่ะภูเขาก็ได้
ลูกค้าได้อุ๊ยได้แล้วตัวนี้ก็สวยอ่ะลูกค้า
ได้แล้วแต่สะดวกค่ะ ก็เหมือนกราฟิกไปเลยอ่ะ
คือชอบอ่ะ
งานฝีมือนะ
สวยด้วยนะคะลูกค้าจ๋าแล้วต้นทุนของเขานะประมาณการ55บาทคือลูกค้าสามารถนำไปทำราคาได้เลยนะคะซักรีดดีๆใส่หุ่นใส่ไม้แขวนเนาะเอามาอัพทำราคาได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะสไตล์แบบวินเทจแบบนี้อาจจะมีติดมาบ้าง
จ้า
นะคะลูกค้าจ๋าแต่หลักๆก็เน้นเป็นดอกนะคะลายดอกมาก่อนเพราะว่าคอนเซปต์เราคือฮาวาย
ใช่แล้ว ฮาวายนะคะ
คอนเซปต์เราคือฮาวายนะแล้วก็เน้นเป็นเนื้อผ้า
ฮาวายอุ๊ยตัวนี้
cotton ด้วยนะคะป้าตัวนี้ก็สวยค่ะตัวนี้น่ารักมาเลยเรียบๆค่ะคุณลูกค้าจ๋าเรียบๆนะคะด้านหน้าโชว์หน่อยนิดนึงนะลูกค้าจ๋าสวยๆแบบนี้อาจจะมีติดมานะคะ
จ้า ใช่แล้ว ใช่ค่ะอุ๊ยสวยจริงลูกค้าคือหยิบตัวไหนมาคือแบบว่าเหมาะมากชอบมากนะคะหนูกับพี่เอ๋น่าจะได้เกือบทุกตัวกันเลยนะคะ
ใช่ค่ะแต่ต้องรีดนะคุณลูกค้าเอาไปแล้วต้องรีดเด้อเอาไปแล้วบริกับตัวใครตัวมันนะคุณลูกค้าจ๋าเพราะว่าเขายับ
จ้า ยังไงคะ อ๋อค่ะเป็นผ้าคอตตอน
เนื้อผ้าจะยับใช่ค่ะลูกค้าจ๋ารีดขึ้นมาผ้าจะใหม่จะเงา
จ้า
แต่อยากไปเพิ่มมูลค่าสินค้าแนะนำให้เอาไปซักค่ะ
ค่ะ จ้า
คุณลูกค้าจ๋าเอาไปซักหน่อยใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มหอมๆหรือตัวไหนไม่เปื้อนไม่ดำค่ะคุณลูกค้าจ๋าฉีดสเปรย์เนาะใส่น้ำยาแบบหอมๆแล้วก็รีดเลยก็ได้แต่แนะนำให้รีดนะคะลูกค้าจ๋าต้องรีดเท่านั้นนะจะได้สวยนะคะ
จ้า ค่ะ อ่า ใช่ค่ะ ใช่แหละอุ๊ยอันนี้ได้เลย
อ่ะตัวนี้เป็นของ Forever 21นะคะ
อันนี้ได้เลยค่ะบอกเล่าแบบว่าฉันไปทะเลมาอะไรประมาณนี้นะคะ
ทะเลอีกแล้ว
มีต้นมะพร้าวใช่ไหมใช
กะจะให้ไปทะเลอย่างเดียว
่ ใช่ค่ะต้องไปทะเลอย่างเดียวค่ะอุ้ยแต่สวยจริงอยากจะไปเป็นก้อนก็เสียดายนะคะ
เนาะ จริงค่ะ
คืออยากไปเป็นก้อนมากแต่ว่าเสียดายมากนะคะ
ดูค่ะสีค่ะ เดี๋ยววันนี้ใจดีค่ะคุณลูกค้าจะรีวิวให้เห็นทุกก้อน
ยังไงคะ ทุกตัว
ทุกก้อนไปเลยอะ
ทุกตัวไปเลย
ตัวนี้ค่ะเป็นแขนกุดค่ะลูกค้าจะไซส์ประมาณไซส์
ค่ะ
L นะคะเป็นแบรนด์ของโคลัมเบียนะคะอุ้ยขโมย
โอ้โห ตัวเองมาขโมยของเขา
ขโมยจ้า
แต่สวยมาก
ขโมยค่ะ
จ้ะ
ขโมยตัวนี้ขโมยแต่ว่าตัวนี้คุณลูกค้าจ๋าจะขาดนิดหนึ่งนะคะเดี๋ยวลองเอาสติกเกอร์นะคะมาแปะดูนะคะขาดตรงชายของเขานิดหนึ่งนะคะ
อ่าใช่ค่ะอาจเจอเปอร์เซ็นต์เสียหายนะคะขาดเปื้อนดำมีเจอนะคะประมาณการ5-15%แต่สวยจริงลูกค้าใส่แบบว่า
วิทรงนี้ได้ค่ะ
ได้ไหม
ทรงนี้ได้
ค่ะ
วิสวยเลย นี่คุณลูกค้าเป็นแบบนี้ด้านล่างของเขาจะเป็นบานๆแบบนี้สวยเลยสายเดี่ยวด้วยนะคะลูกค้าจะอ่ะคนท้องก็อยากใส่ก็ใส่ได้ค่ะคุณลูกค้าจะท้องก็ได้ไม่ท้องก็ได้นะคนผอมก็ใส่ได้
ค่ะ ค่ะ ได
คนอ้วนก็ใส่ได้เอาง่ายๆมีตั้งแต่ไซส์ของคนผอมคนอ้วนคนอวบ
้ ได้ จ้ะ
นะอยู่ในนี้เลยแต่หลักๆค่ะเป็นเดรสผ้าฝ้ายผ้าคอตตอนราคา 11,000 บาทค่ะคุณลูกค้าจ๋าน้ำหนักของเขานะ45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการค่ะ180-200 ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้น55 บาทอ่ะตัวนี้เป็นแบรนด์ของ Forever 21 นะคะ
โอ้โหเรื่องแบรนด์ก็มีคละมาเนาะ
ใช่ค่ะ
แบรนด์ยี่ห้อมีคละมานะคะลูกค้าจ๋าอุ้ยแต่สวยจริงลูกค้า หลากหลายแบบนะหลากหลายแบบหลากหลายสไตล์เลยนะคะ
ใช่ ค่ะ สวยเลยอ่ะ
ไม่ใช่อะไรนะคะหนูหาทางข้างหน้าข้างหลังยังไม่เจอ
แต่ว่าเรียบๆแบบนี้ก็มีนะลูกค้าจะถึงจะเป็นฮาวายก็จริงนะคะตัวนี้อุ๊ยอันนี้เป็นของ
ค่ะ
USA ด้วยค่ะ
อุ้ยทำไมชอบตัวนี้จัง
อันนี้เรียบๆแบบนี้ก็มีค่ะลูกค้าจ๋าด้านบนเป็นโทนสีแบบเรียบๆนะคะด้านล่างก็อาจจะมีดอกเล็กๆน้อยๆนะคะ
ค่ะพี่เอาทายค่ะว่าตัวนี้ตัวการ์ตูนอะไรใช่ตัวการ์ตูนไหมหรือว่าลูกกระตา ใช่
ไม่แน่ใจ
แต่มันแบบว่าแนวแบบน่ารักอะแนวแบบว่าเหมือนประมาณ
คล้ายๆการ์ตูนใช่ไหมคะ
ใช่นะคะเหมือนประมาณแบบแนวฝีมือ
เอาดอก
โอ้โห
ดอกเต็มตัว
ใช่เหรอ
ดอกค่ะลูกค้าจ๋า
อ่ะหนูก็ประชันเหมือนกัน
ตัวนี้เป็นแขนกุดนะคะมีซิปด้านหลังนะคะลูกค้าจ๋าดอกจริงดอกจังเอาเล่นไปเลยค่ะ
ค่ะ
เน้นลายดอกเน้นลายฮาวายสุดๆไปเลย
ค่ะ
คุณลูกค้าจ๋าได้กันเลยนะคะอ่ะขอไปสักมัดหนึ่ง
มาเป็นก้อนเลย
ขอไปสักหนึ่งมัดให้ลูกค้าดูโทนสีอุ้ยตัวนี้สวย ใส่หวานมาเลยไม่อยากไป
จ้ะ
อุ้ยใส่หวานมาเลยค่ะ
อุ๊ย
อันนี้เรียบๆหวานๆค่ะใส่เดียวค่ะคุณลูกค้าจ๋าหวานๆนะลูกค้าจ๋าสวยๆแบบนี้ก็มานะคะหรือจะเป็นดอกเล็กๆนะลูกค้าจ๋าดอกใหญ่ๆนะทรงสไตล์แบบนี้นะคะหรือว่าจะเป็นโทนสีประมาณนี้ได้ทั้งดอกได้ทั้งกราฟิกรวมๆกันหรือตัวนี้ค่ะเป็นกราฟิกเลยคุณลูกค้าจ๋าตัวนี้ค่ะออกแนววินเทจกราฟิกเลยนะดอกเล็กๆประมาณนี้ก็มีดอกเล็กดอกใหญ่มาหมดค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คุณลูกค้าจ๋าเอาง่ายๆสนใจกระสอบนี้ได้ตามรีวิวนี้ค่ะสายลุ้นค่ะ สายลุ้นค่ะ
สายลุ้นเรามีเป็นกระสอบใหม่ค่ะ
โอ้ย
ไม่ใช่คือหนูอะกำลังจะดูคอมเมนต์อยู่
หลับแล้วค่ะ
เมื่อกี้คือหนูกำลังจะดูคอมเมนต์อยู่หนูก็นึกว่าพี่แอ๋วจะไปต่อเอง
ค่ะสายลุ้นค่ะคุณลูกค้าจ๋าเอากระสอบใหม่ไปเปิดเองไปลุ้นเองก็ได้ซื้อ2 กระสอบนะคะได้ส่วนลด
ค่ะ ใช่ค่ะ
1,000 บาทและก็ได้เป็นสมาชิกด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วลูกค้าสวยๆยั่วๆนะคะแต่ถ้าลูกค้าท่านไหนอยากดูแบบว่างานจริงนะคะก็สามารถเข้ามาที่บริษัทบัคของเราได้นะคะบัคของเราเปิดทุกวันนะคะลูกค้า9โมงเช้าถึง5โมงเย็นนะคะยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ
ค่ะค่ะอุ้ยทำไมตัวนี้สวยจัง นี่ค่ะคุณลูกค้าจ๋าสวยเลย
สวยเนาะ
เป็นรูปใบไม้นะคะลูกค้าจ๋าสวยเลย
ค่ะ อุ๊ยอันนี้ก็สวยนี่เป็นตัวยาว
อันนี้ ดอกนะคะลูกค้าจ๋าดอกเต็มตัวมาเลยสไตล์แบบนี้นะคะ
ค่ะ อุ๊ยสองก้อนสุดท้า
สองก้อนสุดท้ายใจดีใจดีค่ะลูกค้าจ๋ารีวิวให้คุณลูกค้าเห็นค่อนข้างเยอะเลยอ่ะตัวนี้เป็นแบรนด์ของ
ย เอาไปยกก้อนเลย ค่ะ
H&M ค่ะ คนละก้อนอย่าแย่งกันนะใครจบเสร็จแล้วออกไปได้เลย
คนละก้อน จบไลฟ์เลยใช่ไหมคะ
จบไลฟ์ได้เลย
งั้นขออนุญาตไปก่อนนะคะ
ไปทางก้อน
ลูกค้าจากก้อนสุดท้ายนะคะลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆนะลูกค้า CF ได้เลยนะถ้าชอบกระสอบนี้นะคะหรือจะรับเป็นกระสอบใหม่ก็ได้นะคะสินค้าของเรามีพร้อมจัดส่งกันเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ค่ะ
อุ๊ยคือแบบว่า
สดจริงสดจัง
สดมากลูกค้า
ได้เลยอุ้ยตัวนี้เป็นอะไรคะอ๋อเป็นแฟชั่นเป็นคล้ายๆกับคลุม
อะไรคะ ลูกค้าดูค่ะ ไปเลยนะคะ
ไปเลยค่ะ
ลูกค้าดูค่ะ
ใหม่เลย
แต่ว่าแยกตัวนี้ออกมาก่อน
อุ้ยตัวนี้ก็น่ารักค่ะคุณลูกค้าจ๋าอันนี้เป็นแบรนด์อะไรเอ่ย
อุ๊ยอันนี้ก็ Made in Hawaii อีกแล้ว
ตัวนี้สวยค่ะ
ค่ะขออนุญาตปิดกล้องนิดนึงเด้อให้ลูกค้าดู Make in Hawaii สักครู่นะคะ
เอาคล้องคอบ้างออกแนวเซ็กซี่ค่ะเซ็กซี่เซ็กซี่ค่ะ
ค่ะ เอาตาหางแท้
เซ็กซี่ของคอผ้าเบาบางมากใส่ง่ายนะคะเป็นเนื้อผ้า
ค่ะ
cotton ผ้าฝ้ายนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะอันนี้เราก็ประมาณการค่ะคุณลูกค้าจะเรื่องรายละเอียดยังไงเดี๋ยวให้คุณลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบนะคะ
ใช่ค่ะ
ขออนุญาตทวนรายการค่ะสำหรับรายการนี้เป็นเดทผ้า ฝ้ายเน้นเป็นลายฮาวายนะคะ ตัวนี้เป็นงานรวมได้ทั้งงานญี่ปุ่นแล้วก็งานเมกาล็อต IT นะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคาค่ะคุณลูกค้าจากราคา 11,000 บาทนะคะน้ำหนัก 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะ 180-200 ชิ้น ตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะ คุณลูกค้าจาก55 บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้าหาบัคได้นะคะ ช่องทางในการติดต่อนะคะ มี Line Facebook หน้าเว็บไซต์โทรสอบถาม หรือจะเข้ามาที่หน้างานนะคะ แล้วก็ช่องทาง YouTube ค่ะ ฝากติดตามอีก 2 ช่องทางเป็นช่องทาง Instagram แล้วก็ TikTok ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะ